สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้าครับผม มาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับผม มื้อนี้อ้ายแอลาวสิใส่ให้เบิ่งนะครับ เคลียร์ออกครับผม เคลียร์ออก ตักใส่ หาว่าใส่หน่อยใส่หลาย แล้วเรื่องงบประมาณปุ๋ยเจ้าเลย เจ้ามีปุ๋ยหลายก็ใส่หลายครับผม ใส่ เอาห่างส่ำใด เอาจักศอกหนึ่งก็ได้อ้าย บ่ต้องฮัด เอา <laughs> ยาก บ่ก็ออกกว้างหรอก เออ ส่ำนั้นน่ะพอแล้ว จักก้าวหนึ่งก็ได้ ขาก้าวหนึ่งอะ ย่างไปปุ๊บก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโลด ก้าวยาวก็ได้ ก้าวสั้นก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก เออ ครับผม ไปเลย โอเคครับผม แค่นี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปเอาปุ๋ยแล้ว ไปเปิดปากปุ๋ยให้อ้ายแอละ เพิ่นว่าปุ๋ยสิเบิดละ เปลืองอยู่เด้ ล็อกหนึ่งก็ถังสี ครึ่งถังสีน่ะ ที่ให้เราใส่อะนะครับ ถังสีน่ะ ล็อกหนึ่ง บ่แม่นว่าได้หน่อยเด้ บ่อย่าหว่านนะครับ หว่านนี่ เฮาซ้ำตัวเจ้าของนะครับ หว่านได้ใส่ปุ๋ยนะครับ คันอย่างที่ว่าน่ะครับ คือคลิปแรกอะครับ ที่ใส่ปุ๋ยฮะ ต้องใส่เน้นตัวหน้าไว้นะครับผม เพราะว่าเฮาบำรุงใบยางนะครับผม เน้นตัวหน้าไว้ครับผม แล้วมีคำถามว่าใส่ยูเรียได้บ่ ยูเรียมันแพงโพดครับ สอบละพันพุ้นครับ 1,000 กว่าบาทพุ้นบางสอบนะครับผม ซื้อสูตรนี่ อันนี้ก็ 720 บาทครับนี่ 700 ก็บ่ 700 ยังวะ บ่บอกเขาว่าซื้อมาจากร้านไหน <laughs> บ่ลดให้เว้ย <laughs> นะครับผม อันซื้อเน้นตัวหน้าครับ ตัวหน้าไว้ เพราะว่าเราต้องบำรุงใบมัน คันใบบ่งาม ยางบ่ออกเป็นปีพุ้นเด้ครับ ปีหน้าพุ้นค่อยได้ท่าผลัดใบใหม่ โอเคครับ ขอบคุณครับ